ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็มี แอปหาเงินหรือว่าเว็บไซต์หาเงินฟรีมาใหม่นะครับสำหรับเว็บนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำแอปหาเงินฟรีนะครับผม เราแค่สมัครนะครับผมแล้วก็จะได้รับ100 บาทฟรีๆด้วยนะครับแล้วก็เราสามารถถอนเงินได้จริงนะสำหรับสายฟรีนะครับผมก็ ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูวิธีการสมัครกันก่อนเพื่อรับเครดิตฟรีอยู่ที่100 บาททันทีนะหลังจากที่เราสมัครเนาะ ก็ ให้เรานะครับทำการนะ กดสมัครนะครับผมก็ช่องนี้นะครับผมแล้วก็ กรอกเบอร์โทรศัพท์ของเราไปได้เลยแล้วก็กรอกไปเลยนะครับเดี๋ยวผมขอใส่ก่อนนะ ก็หลังจากที่เรากรอกเบอร์เสร็จแล้วก็ให้เรากด คำว่าดำเนินการต่อไปได้เลย จากนั้นก็ รอนะครับผม ทีนี้จะมีรหัสส่งมาที่เบอร์ของเราแล้วก็กรอกเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ ตามนี้เลยนะครับผมรหัสจะไม่เหมือนกันทุกคนนะ หลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วก็ จะมาที่ช่องนี้นะครับผม ก็กรอกเหมือนเดิมนะครับรหัสเดิมเนาะ นั้นแล้วก็กรอกเหมือนเดิมนะครับ รหัสก็กรอก3อันเหมือนกันนะครับทีนี้นะครับเราก็ให้ใส่ ชื่อของเราเนาะชื่ออะไรก็ได้นะครับผม ผมก็จะใช้ชื่อนี้แล้วกันแล้วก็เลือก รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ทีนี้นะครับให้เรา ลงมาข้างล่างและกดคำว่าดำเนินการต่อนะครับ ชื่อนี้มีคนใช้แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อได้นะครับผม แล้วก็เติมอะไรลงไปก็ได้นะแล้วกันนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งเนาะ โอเคสมัครเสร็จแล้วนั่นเองนะครับทีนี้เราก็จะได้รับเงินฟรีอยู่ที่ นี่เลยนะครับ100 บาทนะครับผม นี่นะครับ100เนาะ เครดิตฟรีของเรานะครับ100 บาททีนี้ให้เรากด ยืนยันนะครับ แล้วเราก็จะได้รับฟรีเนาะ เมื่อเรากดยืนยันเสร็จแล้วก็ให้เรากรอกข้อมูลตามนี้เลยนะครับผมแล้วเราก็ จะได้รับเงิน100 บาทนั่นเองนะแล้วก็ใส่นะครับชื่อเป็นภาษาไทยนะครับ นามสกุลแล้วก็อื่นๆแล้วก็ใส่ให้ตรงนะครับแล้วก็กด ตรงนี้ติ๊กถูกตรงนี้ไปแล้วก็ใส่ วันเดือนปีเกิดแล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับแล้วก็จะได้รับเงิน100 บาทนะเงิน100 บาทจะเข้ามาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมจะมาอยู่ที่ ตรงนี้เลยนั่นเองเนาะโอเคนะครับผม ส่วนเกมต่างๆ ในเว็บไซต์นี้เราก็สามารถเล่นได้ฟรีเลยถ้าเรามียอดเงินที่เขาให้มา100หรือว่าเราจะเติมเองอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับผมทีนี้นะครับให้เรากดมาที่3ขีดนะครับผมด้านบนนี้เนาะ กดมาที่ตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับผม ก็จะมีกิจกรรม แนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับผมก็ให้เราเนี่ยนะครับ กดมาที่แนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็แค่เรานะครับผม เอา ลิงก์ของเรานะครับไปเชิญเพื่อนเนาะ นี่ครับ แนะนำเพื่อนครับ1คนจะได้50 บาทนะครับผมนี่เลย ได้50 บาทนะครับผมได้ 50% เนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้แล้วก็มาดูรายได้ตรงนี้ถ้าเราแนะนำเพื่อนได้เยอะนะครับแล้วก็ มากดถอนเงินที่ตรงนี้นะครับผมรายได้ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็มาเลื่อนดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นประวัตินะครับว่าวันหนึ่งเราได้เงินไปเท่าไหร่ยังไงเนาะ ก็สำหรับ เว็บไซต์นี้ก็ถ้าเราแนะนำเพื่อนนะครับ1คนเราจะได้50 บาทนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยเนาะแนะนำเพื่อนเยอะก็ได้เยอะนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับ การหาเงินนะครับก็ไม่ยากนะสำหรับแอปนี้เนาะเว็บไซต์นี้นะครับ สมัครเข้ามาจะได้รับทันทีอยู่ที่100 บาทนั่นเองนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัว ลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าเลยนะครับ